ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบแปด มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นใกล้จะบรรลุข้อตกลงเจดอนซานโชที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์แล้ว โดยงั้นที่ผมทางแมนเชสเตอร์มีรายงานขอบใกล้ชิดกับการจัดการที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการซื้อซานโชคนนี้เข้าสู่ทีม นักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ตกเป็นเป้าของตำนานการย้ายทีมเป็นเวลาหนึ่งปีเกี่ยวกับการย้ายไปโอลด์แทฟฟอร์ด เนื่องจากปีศาจแดงนั้นปฏิเสธที่จะพบกับราคาที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ของดอร์ทมุนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ในขณะที่ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นได้ทำการให้จุดยืนของพวกเขาก็อ่อนยอมอ่อนข้อลงนะฮะ โดยให้ดีลของซานโชนั้นลดลงไป พวกเขาก็ควรจะปฏิเสธการเสนอราคาเปิดอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์จากทางแมนยู ซึ่งตอนนี้เข้าใจแล้วว่าจะได้กลับมาพร้อมข้อเสนอที่ปรับปรุงแล้ว จากการรายงานของเดอะมิเรอร์ระบุเลยว่าแมนยูนั้นมีความมั่นใจอย่างยิ่งในการรักษาลายเซ็นของซานโชคนนี้ก่อนแคมเปญใหม่จะเริ่มต้นขึ้น โดยคาดกันว่าปีศาจแดงนั้นจะตกลงค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์กับทางดอร์ทมุนด์อย่างแน่นอน ซึ่งโครงสร้างการชำระเงินของทางแมนยูนั้นได้รับการรายงานมาว่ากำลังการเจรจาต่อรอง และก็รายงานในขณะนี้อ้างมาว่าดอร์ทมุนด์นั้นกระตือรือร้นที่ได้รับค่าธรรมเนียมส่วนใหญ่ล่วงหน้าก่อน ส่วนที่เหลือนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางประสิทธิภาพของทางเจดอนซานโชคนนี้ ซึ่งดอร์ทมุนด์นั้นคาดกันว่าจะบรรลุข้อตกลงก่อนจะสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ และก็อิสันคาวานี่ก็บอกว่ายินดีที่จะสละเสื้อหมายเลขเจ็ดของเขาให้กับซานโชหากเขามาถึงในช่วงซัมเมอร์นี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ก็แมนยูก็ลุกคืบเข้าไปอีกหนึ่งคืบแล้ว ตอนนี้ข้อตกลงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ อาจจะจบก็เป็นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องรอดูกันต่อไป แต่ยังไงซะ ผมดูแล้วเนี่ยแมนยูเอาจริงเอาจัง และดอร์ทมุนด์ก็พร้อมจะขายอยู่แล้ว เพราะดอร์ทมุนด์หาตัวแทนทางซานโชมาได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลีโอยันกิริชจะไม่มีวันเลือกซบแมนยูหากย้ายจากทางแอสตันวิลล่าไปอย่างแน่นอน โดยกันที่ทางริโอเฟร์นานตำนานกองหลังของทางแมนยูยืนยันหนักแน่นมาว่าหากแจ็คกิริชคิดจะย้ายจากทางแอสตันวิลล่าที่จริงแล้วยังไงซะก็ไม่มีวันเซ็นสัญญากับทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอน โดยคุณรู้อะไรไหมช่วงนี้มีคนถามผมเรื่องแจ็คกิริชกับทางแมนยูทุกวันทั้งวันจนขี้เกียจพูดแล้วและก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเพราะยังไงคำตอบมันก็เหมือนเดิมตลอดนั่นแหละครับ ย้ำอีกครั้งนะว่าตำแหน่งของแจ็คกิริชนั้นไม่ไปทับกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเป๊ะๆอยู่แล้วแต่ตำแหน่งถนัดของเขาก็คือกองหน้ากึ่งปีกซ้ายเรามีมาคัสแรชฟอร์ดที่ทำผลงานได้โดดเด่นครองอยู่ ขณะที่ทางปอล ป๊อกบาเองก็ฟอร์มเทพที่สุดแล้ว หากขยับไปเล่นตำแหน่งนั้นคำถามคือจะเหลือที่ว่างให้กิริชคนนี้ได้ลงสนามหรือไม่หากย้ายไปจริงๆเหรอทุกคนรู้ดีว่าตำแหน่งถนัดของกิริชนั้นคือตัวรุกทางด้านซ้ายหรือกองหน้ากึ่งปีกซ้ายหรือที่ดีรองลงมาหน่อยก็คือ playmaker number สิบ ซึ่งทีมของเรานั้นมีสุดยอดผู้เล่นอยู่แล้วครบทุกพื้นที่ทำการฉะนั้นจึงยากที่จะสอดแทรกขึ้นไปเป็นตัวจริงหรือถอดคนอื่นๆออกไปไว้บนม้านั่งสำรองที่ซ้ำไป โดยกิริชเองก็คงจะเข้าใจจุดนี้ดีอยู่แล้วฉะนั้นหากเขาคิดจะย้ายออกจากทางแอสตันวิลล่าในช่วงซัมเมอร์นี้จริงๆนะฮะก็คงไม่เลือกแมนยูตามที่เป็นแฟนคาดหวังเอาไว้หรอกนะเลิกมโนกับดีลนี้ไปได้เลย เป็นแต่ว่างานนี้นะผมทางริโอเฟอร์นันด์นะฮะได้บอกเลยว่าแจ็คกิริชนั้นถ้าออกจากแอสตันวิลล่าเขาจะไม่มาแมนยูอย่างแน่นอนงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมอะไรจะเกิดขึ้นกันแน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เอเจนต์เดอะแบ็กโต้ข่าวคิดจะย้ายหนีแมนยูพร้อมยันมีบทบาทสำคัญในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน โดยงานนี้นะผมทางตัวแทนของโดนี่ฟันเดอร์เบกได้ปฏิเสธข่าวลือที่ว่าตัวผู้เล่นนั้นต้องการย้ายออกจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแถมยังโปรเสนอตัวให้บาร์เซโลนาเสียอีกด้วยนะ ซึ่งนักเตะวัยสิบปีรายนี้ย้ายเข้ามายังโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ปีที่ผ่านมาแต่ต้องเผชิญหน้ากับการต้องแย่งชิงตำแหน่งในทีมของทางนารุอมโอเล่กุนนาร์ชาโดยมีคู่แข่งอย่างทางปอล ป๊อกบาสกอตต์แม็กโทมิเน่บรูโน่เฟอร์นันเดสและก็เฟร็ดที่ต่างก็ได้รับโอกาสมากกว่ากันกับเขาเท่านั้นเลยนะ โดยไซมอนสวัสดิ์ครุยพิธีกรรายการฟุตบอลชาวดัตช์ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าอดีตกองกลางอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมคนนี้ต้องการที่จะย้ายจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะไม่มั่นใจเกี่ยวกับโอกาสที่ตนเองจะได้รับจากผู้จัดการทีมว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่แต่อย่างใด โดยเขาได้บอกว่าเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพเลยนะ เอเจนต์ของเขาบอกกับผมว่าเดอะเบคนั้นได้พูดคุยเกี่ยวกับทีมงานของสโมสรแล้วเกี่ยวกับฤดูกาลหน้าที่กำลังจะมาถึงซึ่งเขาแค่ต้องการฟิตร่างกายให้กลับมาสมบูรณ์แบบโดยเร็วที่สุดเพื่อจะกลับมาเป็นดอนนี่ที่ยูไนเต็ดต้องการและตัดสินใจนะเดินหน้าคว้าตัวมาให้จงได้ฟานเดอร์บิกนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบเก้า เกมในภารกิจเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่เป็นตัวจริงเพียง สี่ เกมเท่านั้นและมักจะถูกใช้งานในฟุตบอลถ้วยเสียส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปนะเป็นแต่ว่างานนี้ดอนนี่ฟันเดอร์บิกคนนี้นะครับดูแล้วเนี่ยตัวเขานั้นก็จะยังไม่ได้ย้ายไปไหนแม้จะมีข่าวก็ตามทีนะฮะถือว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าซัมเมอร์นั้นเขาจะได้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดอีกครั้งหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ริโอมองเหตุผลที่เดอปายล้มเหลวกับผี โดยเงินที่ทางริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทางแมนยูพูดถึงเหตุผลที่ทางเบฟิชเดอปายกองหน้าทีมชาติฮอลแลนด์ล้มเหลวสมัยที่มาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด โดยเดอปายนั้นย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงเมื่อปี สองพันสิบห้า จากทาง พี เอส วี ด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ไม่อาจจะสร้างผลงานถูกใจภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟันเก่ารวมไปถึงโชเซ่ มูรินโญ่จนสุดท้ายโดนปล่อยตัวให้กับทางลียงในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งทางเฟอร์ดินานด์นั้นมองว่ามีหลายปัจจัยสำหรับความล้มเหลวของกองหน้าเวชปีรายนี้ ผมคิดว่าเขาเป็นพวกสวนกระแส ริโอที่กล่าวผ่านทางบีดีสปอร์ตเขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีบุคลิกที่ครอบคลุมทุกอย่างทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์ของนักฟุตบอลและก็คนอื่นเขาซึ่งบางคนที่เป็นพวกคนรุ่นเก่านั้นไม่ชอบมันและนั่นต้องทำให้ใช้เวลาเพื่อจะปรับตัวแม้กระทั่งกับตนเองด้วยก็ตามที โดยกันนี้เมื่อถูกถามมาว่าเหตุผลของความล้มเหลวที่จะสร้างผลงานกับทางแมนยูทางเฟอร์ดินานด์คนนี้ก็ได้กล่าวมาว่าผมคิดว่ามันมาจากหลายสิ่งหลายอย่างนะ เวลาจังหวะเหมาะสมและสถานที่ที่เหมาะสมรวมถึงวุฒิภาวะเขาอาจจะไปที่นั่นในช่วงที่ยังเด็กจนเกินไปเช่นเดียวกับการฝึกสอนและก็โค้ชที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่เหมาะสมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรหลังเดอะปายนั้นล้มเหลวกับผีแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มกลับมาฟื้นจากหลุมอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับบก.สื่ออิตาเลียนได้เผยมาว่าดาโลดอยากอยู่มิลานต่อไปนะจ๊ะ โดยงานนี้ทางมาโก้คอนเตริโอบรรณาธิการของตุตโตแมคคาโตเว็บไซต์ได้เผยมาว่าดิโก้ดาโลดแบ็คขวาของแมนยูอยากอยู่ค้าแข่งกับทางเอซีมิลานต่อไปในซีซั่นหน้ากันเลยทีเดียวซึ่งแข้งทีมชาติโปรตุเกสนั้นถูกปล่อยให้กับทางปีศาจแดงดำยืมตัวไปใช้งานในรายการที่ผ่านมาหลังจากที่ไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งกับทางอารอนบิสก้าได้เลยนะแต่เจ้าตัวก็มีความสุขในการค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่ในการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสาม เกมทุกรายการทำได้ทั้งหมด สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์แม้ว่าที่ผ่านมาทางมิลานแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าต้องการตัวไปร่วมทีมแบบถาวรแต่ติดปัญหาเรื่องค่าตัวที่ถูกวางเอาไว้ที่ระดับ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางทีมดังจากอิตาลีไม่พร้อมจ่ายเงินก้อนดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางคอนเตริโอบก.ของตุตโต้แมคคาโตเว็บได้เผยมาว่าทางดาโลดนั้นตัดสินใจแล้วว่าต้องการจะอยู่ค้าแข้งกับทางมิลานต่อไปในฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกับทางมิลานก็ต้องการนักเตะให้เล่นกับทีมต่อไปเช่นเดียวกัน ซึ่งรายงานเสริมเพิ่มเติมมาว่าทั้งดาโลดและก็มิลานนั้นกำลังรอให้ยูไนเต็ดตอบสนองต่อข้อเสนอดังกล่าวโดยปัจจุบันเจ้าตัวลงเล่นให้กับทางแมนยูไปเพียงแค่ สามสิบห้า เกมนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมานั่นเอง เป็นว่างานนี้ดีโก้ดาโลนะฮะยังไงยังไงซะเขาก็ยังอยากอยู่ที่มิลานต่อไปต้องรอดูกันต่อไปว่าทางแมนยูนั้นจะปล่อยเขาขายหรือปล่อยยืมตัวต่อไปไหมต้องรอลุ้นกันในอนาคตของเขา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ